ครับก็ขอสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอานะครับที่เข้ามา ชมคลิปวิดีโอ นะครับ เกี่ยวกับการรีวิวเหรียญนะครับของ ทางช่อง รวยรวย channel นะครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ ก็ ขอเปิดการนะครับรีวิวเหรียญ2เหรียญนี้นะครับว่า เป็นเหรียญปีพ.ศ.ไหนและก็ข้อมูลของเหรียญเป็นอย่างไรนะครับสำหรับ ผู้ที่เข้ามาชมคลิป การรีวิวเหรียญนะครับของ ทางช่องนะครับ ก็จะมีข้อมูลนะครับมาให้ เพื่อนๆนะครับได้รับทราบเพื่อจะ เป็นข้อมูลในการ เก็บนะครับ เกี่ยวกับเหรียญที่เรานะครับเสาะหามานะครับ ว่า เหรียญที่ทางช่องนำมานี้2เหรียญนี้นะครับเป็นปีพ.ศ.ไหนไปติดตามรับชมกันเลยครับ เอาเหรียญแรกก่อนนะครับเหรียญแรก ด้านหน้านี้ครับด้านหน้าก็จะเป็นรูปพระบาทสมเด็จพระ ปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ก็คือองค์ในหลวงของเรานะครับ ไปต่อเลยนะครับ อาจจะผิดพลาดบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ก็เป็น ด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะเป็นอุโบสถนะครับวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับมาดูเหรียญแรกนี้นะครับเหรียญแรกนี้ จะเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2543 นะครับ ชนิด5บาทปี 43 ซึ่งเป็นเหรียญที่ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 146,920,000 เหรียญ ถือว่าเป็นเหรียญที่ ค่อนข้างผลิตเยอะนะครับ ก็จะมีมูลค่าที่มีการขายกันอยู่ที่ประมาณ70 บาทนะครับ สำหรับเหรียญปี 43 นะครับข้อมูลอาจจะผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ เรามานะครับเก็บสะสมนะครับด้วยกันนะครับ รวยรวย channel เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับช่วงสถานการณ์นะครับโควิดนะครับหรือโรคติดต่อที่ มีระบาด ทั่วโลกนะครับ ก็สู้ไปด้วยกันนะครับ ที่แน่ๆครับเรามานะครับอยู่ช่วงกักตัวเราก็ มาชมการรีวิวเหรียญนะครับของทางช่องได้เลยนะครับ ก็จะคอยนะครับให้ข้อมูลพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ มาดูกันต่อเลยครับสำหรับเหรียญที่2นะครับ สำหรับเหรียญที่2นี้ จะเป็นเหรียญปีพุทธศักราช 2544 นะครับสำหรับเหรียญปี 44 นะครับมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 76,566,000 เหรียญนะครับสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2544 นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ จำนวนการผลิตก็ ไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ก็ มีใช้หมุนเวียนกันทุกวันนะครับสำหรับเหรียญชนิด 5 บาทนะครับ สำหรับทางช่องรวยๆ channel นะครับก็ ขอเป็นสื่อกลางนะครับในการ ให้ข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับเหรียญ แต่ละปีพศนะครับมาให้ เพื่อนๆที่ชอบสะสมเหรียญนะครับ ก็จะ มีข้อมูลมาฝากนะครับ เพื่อนๆตลอดนะครับว่า เหรียญที่ทางช่องรวยๆ channel จัดมานะครับ จะมีสาระหรือว่า มีข้อมูล อาจจะผิดพลาดไปบ้างนะก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะฝากเหรียญ ปีพ.ศ. 2543 กับ 2544 นะครับให้เพื่อนๆได้รับชมประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลที่ได้มานะครับ สำหรับทางช่องก็ ขอจบการรีวิวนะครับ เหรียญ สองเหรียญนี้นะครับไว้เพียงแค่นี้ครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง นำข้อมูลนะครับมาฝากนะครับ ก็ขอจบแค่นี้แล้วกันครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ